อันนี้เป็นที่จำหน่ายตั๋วค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปซื้อตั๋วกัน เตรียมตัวค่ะ นี่น้องลิชาค่ะ เตรียมตัวค่ะ นี่ค่ะส่วนพี่อลิน นี่แม่เช่ารถไว้ให้ หนึ่งร้อยบาท เข้า Scenery Sheep and Dog Show Scenery แล้ว Bread feeding goat feeding อาหารแพะ นี่ ต้นป้อนอาหารแพะไหมคะ อุ้ยนู่นไงตัวอะไรอะลิน ลินแพะภูเขาใช่ไหมคะ ว้าว ให้ไหมให้อาหารแพะป่ะ ได้อะไรมาคะ มันคืออาหารอ่ะอาหารแกะอ่าไปให้พี่เลยค่ะ ไปให้พี่เลยค่ะ พี่เขารออยู่นะเดี๋ยวไปใส่อาหารที่กะลาลูก ไหนดูซิ โอ้โอ้ใส่ไปทั้งอย่างนั้นเลยลูก มันคง มันคงจะต้องแกะลงมา อ่ะน้องลินเทเอง เดี๋ยวพี่เขาแกะให้นะ น้องลินเทเอง อ่า ค่อยๆเทลูก ค่อยๆเท เทใส่อันนี้ค่ะ เทใส่เลย ค่อยๆเทนะคะ โอเค อ่า แล้วคืนพี่เขาไปค่ะ คืนพี่เขาไปลูก ขอบคุณค่ะ ไปหมุนหมุน หมุน ดูเร็วดูเร็วหมุนหมุน พี่แกะรออยู่ ไปเลยหมุนเลย หมุนแรงๆเลยลูกโอ้ ไปดูซิพี่แกะ ได้ไหม นี่ช่วยช่วย พี่แกะรอนะ รอนะ ถึงแล้วลินแล้ว ไปให้สุดไปให้สุด ยังไม่ทันถึงเลย เฮ้ยดูอะไรอ่ะ มันคืออะไร มันคืออะไรลูก มันคือตัวอะไร
มา
ม้าแคระ ดูน้องๆดูบรรยากาศรอบๆ โอ้โหมันดีมาก เดี๋ยวเราจะเดินไปดูนี่เราเพิ่งเข้ากันมาเองค่ะ นี่ดูที่ที่เขาพักค่ะ ดูม้าตัวนี้ค่ะ ได้เลย นี่ร้านกาแฟ เราซื้อคูปองมาหนึ่งแถมหนึ่งด้วย ดีจัง ไหน ไปเลยค่ะ โอ้โหแรง แรงมาก แรงจนกระทะจะหัก โอ้โหลูกใจเย็น โอ้โห ไม่อิ่มใช่เปล่า หกหมดหกก่อนขอบคุณค่ะ พอแล้วนะเดี๋ยวเราค่อยมาให้ใหม่บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไม่หายากแกะ
นี่อลินดูแม่จับดิดูแม่จับนี่เป็นไง เอ๊เก่งเหรอ <laughs> อันนี้ไม่กล้าจับไปแล้วนะบ๊ายบายตัวเล็กไม่ได้กินเลย โอ้ ตอนนี้น้องอลินกำลังจะไปไหนคะ
น้ำให้
อ๋อร้านน้ำนะคะน้องอลินจะพาเพื่อนๆทุกคนไปร้านน้ำค่ะที่อยู่ข้างใน Scenery โอ้ น้องอลินกำลังพยายามเปิดอยู่ เข้าไปเลยลูกอ้าว
อะไรอ่ะ
ว้าวสวยจังเลยอะไรอ่ะอันไหนอันนี้ชอบอันไหนสวยอันไหนสวยอลินบอกแม่
อันนี้สวย
อันไหนคะชี้ให้เพื่อนดูก่อน อันไหนอันไหนอ๋อที่มันมีกระจกมีน้ำอะน้องอลินชอบมากเลยโอเค เอา ได้ไหนโยกได้ไหมอ่ะดูสิน้องน้องร้านสวยมากเลยพี่เลนได้เก้าอี้โยก <laughs> โยกได้เปล่า ดูร้านนะคะน้องๆดูร้าน ร่มรื่นไหมร่มรื่นมาก อ้าวน้องอลินไปหยิบน้ำแล้วค่ะ หิวน้ำมาก อลินจะให้อาหารแกะเหรอคะ อ๋อตรงไหนอะลูกอาหารแกะอยู่ตรงไหนลูก ตรงไหนลูก โอ้ตรงนู้นเลยนะ ไกลๆนู้นเลยค่ะ โอเคเดี๋ยวอลินจะไปให้อาหารกันนะ ร้านนะร้านอะไรเอ่ย ดี ไอ วาย สวยอันนี้ตัวอะไร ฟักทอง ใหญ่เปล่า ไหนทำท่าหน่อยทำท่าโอ้โหกินได้อะไรเลย สงสัยวันนี้ไม่ได้ดูโชว์แน่เลยดูสิ ค่ะมีไอศครีมด้วยนะนมแกะ มีให้อาหารมาอาหารแพะอลิน นี่ดูน้องๆ เขาจะให้อาหารแพะอีกแล้ว ดูสิให้อาหารเปล่า ใช่เปล่าดูดิอลิน มาดูใกล้ๆสิลูก ใช่ อยู่นี่ ให้นมไหมให้นมไหมคะ มีตังเปล่า
และหากท่านใดที่ยังไม่เป็น
อ่าไปให้ไปเดี๋ยวแม่จ่ายตังก่อน
พี่นะคะคอยสอนวิธีการและวิธีการยิงด้วยค่ะ
ให้ให้แกะให้แกะ ให้อาหารแกะ อาหารแกะว่าอาหารแกะนะให้นมนะให้นมนะ อ่ะให้ทีละขวดให้ทีละขวด
เราสามารถซื้อนมกับเราได้ที่ได้นะคะ
ดูดลูก
ป้อนนมลูกแกะของเราค่ะเพียงเงินละสามสิบบาทแต่ได้ป้อนนมลูกแกะที่อยู่โซนด้านในคอกค่ะ
อืมเอาตัวนี้บ้าง น้องน้องดูพี่อลิน
แม่ไปกับบ้านนะ
โอ้จะพาแม่กลับบ้านด้วยเหรออลินจะขับรถพาแม่กลับบ้านเหรอ ฮะ โอเคแล้วอลินจะพาแม่ขับรถกลับบ้านใช่ไหม ใช่ไหม โอเค ค่อยมาใหม่นะเหรอเอาไม่รอป้าเหรอ ไม่รอป้าไม่ได้สิเรามาด้วยกันเราต้องขับรถกลับพร้อมกันต้องรอป้าก่อน เดี๋ยวป้ามานั่งรถด้วยไง ตรงนี้แหละ
ถึงบ้านแล้ว
โอ้ถึงบ้านแล้วเหรอถึงไวจังเลยนะ โอ้โหดูมีความสุขมาก อ้าวน้องๆตอนนี้แม่กำลังขับรถ โดยพี่อลินต้องการให้แม่ขับรถ เอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย แม่ขับรถแล้วลูก ขับรถแทรกเตอร์มีน้องอลินซ้อนท้ายแล้วใช่ไหม พี่โกแก่ลูก ว้าว คุณตากินถั่วใช่ไหม นี่แหละโกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ด
ตกใจหมดเลย
ทำไมอ่ะ
อะไรเขาได้ยินเสียง
อ๋อได้ยินเสียงเขายิงปืนลูกเขายิงปืนนะคะ นี่น้องๆเขาให้อาหารแกะกัน ดูสิ ดูสิ แม่อลินมาดู มาดูพี่เขาให้อาหารแกะกัน ดูพี่พี่เขาให้สิลูก เยอะแยะเลยลูก นู่นตรงนู้นเยอะแยะเลย เขามีทางเข้าอยู่ทางนี้น้องๆ นี่ดูสิ น้องอลินจะไปดูคุณลุงขนมปัง ว้าวดูสิน้องๆคุณลุงขนมปัง
น้องนินทำอะไรคะ ขับรถเหรอคะ ไปไหนคะบึนบึนบึน น้อง Allyn ไปไหนคะลูก ไปสุราษฎร์เลย บึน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 
ลูกสาวไม่ไหวแล้ว ลูกสาวคนนี้เหนื่อย bye bye เพื่อนๆ bye bye เพื่อนๆ bye bye เพื่อนๆอีกที bye bye นี่ค่ะ Scenery Vintage Farm ไปแล้วพี่อลินไปแล้ว ชอบมาก มีร้านอาหารนะคะ Honey Scene Kitchen แล้วเมื่อกี้ที่เราไปก็คือข้างล่างนั้น ที่เราไปเที่ยวกันมา อันนี้ไม่ใส่รองเท้าอะลูก นู่นไง สวยจังเลยค่ะ เขามีการแสดงด้วยนะ ไปเปล่าลงไปเปล่า ลงไปดูไหม ดูสิเขามีโชว์ด้วยนะ คนเยอะอยู่ โอ้พี่อลินชอบมากวิ่งขึ้นวิ่งลงถอดรองเท้าวิ่งสุดๆ นี่ แม่ต้องวิ่งตาม กลัวไม่ทันจริงๆเลย